สวัสดีครับ เอ เอส Play ขอนำท่านผู้ชมมาชมการแข่งขันฟุตบอล รีโว่ ลีกคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นเกมรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้าย คู่ระหว่างอุทัยธานี เอฟ ซี เปิดสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานี เจอกับเมืองทองยูไนเต็ด
มาดู line up กันก่อนนะครับ ทางด้านอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับ ทีมจากรีโวไทยลีกนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ มาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ
เอาละครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ เป็นฝั่งของอุทัยธานีครับที่ได้เป็นฝ่ายเปิดเกมเริ่มก่อนครับแต่ว่าไปเกมนี้ก็เหมือนเป็นการคืนสู่เหย้าของนักเตะอุทัยธานี เอฟ ซี หลายต่อหลายคนนะครับที่ซุ้มมานั่งสำรองครับมีทั้งมงคลทศไกรรวมทั้งดัสกรทองเหลาที่ถือว่าเป็นตำนานของเมืองทองครับวันนี้ได้เจอทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งอู้แต่คืนหลังลูกนี้เกือบไปแล้วยังสกัดไว้ได้ครับบุญเกียรติ ต้องขอโทษเลยนะครับส่งบอลย้อนมาแล้วมันแรงครับบุญเกียรติต้องใช้จังหวะและก็เวลาในการแต่งบอลก่อนครับจากกรี
ช็อตที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเท้าที่ไม่ถนัดนะครับ แล้วยังดีครับที่ บุญเกียรติยังยังตามสกัดเอาไว้ได้ครับเนี่ยครับโอ้โหกระแทกบอลแรงเกินไปครับ จับแล้วก็เหมือนจะไม่ดีแล้วนะครับบุญเกียรติโอ้โหแต่ว่ายังมีความไวอยู่ครับนิดเดียวครับจะถึงบอลอยู่แล้วครับเจ้าซันกรวิทยาสา
ครับออกมาให้แล้วจิ้มเข้าถึงบอลก่อนแล้วบอลผู้ตัดสิน
โอ้โห
เป่าหยุดเกมไม่ให้ได้เปรียบกับอุทัยธานีนะครับ
เนี่ยครับโวยเลยครับทางริคาโดซานโตสนะครับ มา อาจจะเดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีนะครับ จังหวะที่ถึงแล้วครับจิตปัญญา แล้วบวกกับทางชาติชายสันดาวเนี่ยครับ อาจจะมองว่า จิตปัญญาไปฟาวหรือเปล่าครับ เพราะว่าชาติชายนี่อาจจะ ถึงบอลก่อนเอาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยครับแน่นอนครับ เป็นชาติชายนะครับที่ฟาวนะครับแล้วก็รับใบเหลืองไปด้วยหุ่นจริงๆ
บอมมาข้างหน้าแล้วมาวัดกันหมงได้ถึงก่อนนะครับ จิตปัญญาเข้าขวาล็อกเข้าซ้ายจิตปัญญาแม่
โอ้โห
โอ้โห
คือหาจังหวะจบดีแล้วนะครับจิตปัญญาที่สุดดูอีกครั้งครับบอลยาเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ว่าเนี่ยครับห้ามประมาทเด็ดขาดครับจังหวะแบบนี้ แล้วก็ทำได้ดีครับริคาโด จิตปัญญาที่สุดตามมาเล่นได้ดึงหลอกแล้วก็โอ้โหจังหวะจะยก <laughs> ริคาโดซานโตนี่เซ็งเลยครับ นี่มีช่องโล่งๆเลยครับจะยัดขวาซ้ายก็ได้ครับแต่เลือก จะยกครับ
ทุ่มลูกนี้ไม่ดีนะครับคุณทวีอุทัยธานีแย่งบอลกลับไปได้ วัชรกร เอาจิตปัญญายิงลูกนี้หลุดเสาออกไปครับริคาโดซานโตส
โอ้โหจิตปัญญานี่คือทีเด็ดเลยนะครับ ของทางอุทัยธานีครับแต่ว่าจังหวะจบเนี่ยครับดูอีกครั้งครับ เห็นช่องช่องนั้นเดียวครับแล้วก็ไหลมาจังหวะจับดีอยู่แล้วครับโอ้โหแต่ว่าเลือกยิงบิดออกไปเองครับ โอ้โหยิงออกไปอย่างน่าเสียดายเลยครับ แต่ก็ต้องชมทางมาโคบารินี่ด้วยครับที่วิ่งเข้ามากดดันครับทำให้ริคาโดซานโตสนี่ยิงหลุดออกเอง
บอลได้อีกแล้วครับหลุดไปทางฝั่ง ขวานะครับโล่งอยู่เลยครับเอ็มบา เอ็มบาหยอดมาเสาสองริคาโดยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ริคาโดซานโตสครับยิงให้อุทัยธานีออกออกนำมาแล้วครับ
โอ้โหเอาจนได้ครับแล้วดูครับท่าดีใจ คือกดดันอยู่นานนะครับทางอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับแล้วก็มา ได้ประตูขึ้นนำจนได้ครับจากทางริคาโดซานโตสครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนี่แทบจะไม่มีโอกาสยิงเลยนะครับก็เป็นจิตปัญญาแล้วก็ ชิโกซี่เอมบานะครับแต่ว่าสุดท้ายนั้นเป็นริคาโดซานโตสนะครับที่มายิงให้ อุทัยธานี เอฟ ซี นั้นขึ้นนำเมืองทองยูไนเต็ดไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์ครับ ดูอีกครั้งครับขึ้นทางซ้ายเริ่มจากจิตปัญญาครับแล้วไหลมาที่ชิโกซี่เอมบาครับ มีเวลามีพื้นที่ครับแล้วก็เลือกไปเสาไกลครับขยับมารับบอลแล้วครับแล้วก็ยิง ย้อนตัวเข้าไปครับพยายามจะมาปิดนะครับสรวิทย์พานทอง แต่ว่าทางริคาโดซานโตสนี่ก็ยิงย้อนตัวของสรวิทย์พานทองเข้าไปเลยครับ
เป็นทีมโกอีกหนึ่งลูกนะครับสามแนวรุกมีส่วนร่วมทั้งหมดนะครับบอลเริ่มจากจิตปัญญาที่สุดนะครับเปิดให้กับซิโกซี่เอมบาแล้วก็หยอดมาให้กับริคาโดซานโตสครับ นะครับ ริคาโดเอาบอลลงได้ยังผูกพันกันอยู่ผู้ตัดสินปล่อยเกมไหลต่อ สุพจน์ สุพจน์มองแล้วนะครับเปิดไปแล้วถึงบอลไหมเรียบร้อยไหมยังติดปลายมือสมพรครับ
ดูครับบอลเปิดของทางสุพจน์ครับโอ้โหโค้งเข้ามาแล้วก็ไปตามสัญชาตญาณกองหน้าครับชิโกชิเอมบา แต่ว่าคนที่ดีกว่าคือสมพรยศเนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยครับ ทดาครบสองนาทีไปแล้วนะครับผู้ตัดสินก็ขอนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันใน ครึ่งแรกนะครับ เป็นทางอุทัยธานี เอฟ ซี นั้นที่ขึ้นนำเมืองทองยูไนเต็ดไปก่อนนะครับ อาจวิไลลงมานะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็ถอดมาโกบารินี่ออกนะครับแล้วก็ส่งหมายเลขสามครับลูคัสโฮชาลงมา สู้กันต่อนะครับในอีกสี่สิบห้านาทีที่เหลือครับศึกรีโวลีกครับ
สุริศเปิดมาเสาแรกโฉบแล้วบอลเหลือเสาสองไปนิดเดียวครับ กะจังหวะพลาดนะครับบุญเกียรติ
โอ้เป็นซ้ายผ่านตลอดจริงๆครับช็อตนี้ครับดูครับเปิดเตะมุมเข้ามาครับสองสรวิทย์พานทองแล้วก็นี่ครับโอ้โหผ่านตลอดหมดเลยครับ ไม่มีใครเจอบอลเลยครับ น่าเสียดายของทางเมืองทองครับ เลยไป คนที่จะชาร์จนี่ก็คือทางธีรพลย้อเย้ยนะครับ ไม่โดนบอลครับแต่ตัวนี้เข้าประตูไป
วิทยาทุ่มมา ติดโฮชาแล้วทิมมาลูกนี้ เร็วกว่าไหมถึงบอลก่อนนะครับเอ็มบายิงชนเสา แต่ตัวไกลไม่มีเพื่อนเติมขึ้นมานะครับชน
จังหวะกระดกมาของทางริคาโดซานโตสนะครับแล้วก็เร็วครับสุดท้ายยัดเลยครับโอ้โหแต่ว่าชนเสา แหมไม่เสียบมุมครับ โอ้โหยังดีครับที่ชนเสายังอยู่ในเกมของตัวเองครับเมืองทองเกือบไปครับ
ซิโกซี่เอมบาตรงกลางว่างอยู่แต่จะไปเองครับเอมบาเลี้ยงจี้เข้าหาพาบอลไปแล้วครับเอมบาถึงกรอบเขตโทษยิงเสาแรก โอ้โห
ผมมั่นใจใน ความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองนะครับทางซูโกซี่เอมบา ดูครับ มาคนเดียว ไม่ต้องสนใจใครครับควบขึ้นมาแล้วโอ้ดูครับวีระเทพพยายามจะตามแล้วครับแต่ว่าไม่ทันสุดท้ายเลือกเสาแรกครับยิงเข้าหน้าต่างออกไปเอง
สดอบิซาเยฟขวาว่างอยู่วิลเลียนพ็อปวิลเลียนพ็อปล็อกโอ้โหพลาดโอกาสยิงไปเลยครับวิลเลียนพ็อป
โอ้โห โอ้โหทำกันมาอย่างสวยเลยครับแต่ว่าจังหวะจบอีกแล้วครับ มาจากธีรพลย้อเย้ยเนี่ยครับ ต่อมาสดอมิสเยฟแล้วก็ถึงวิลเลนป๊อปเนี่ยแต่ว่าไปหักจังหวะสุดท้าย โอ้โห แต่ไม่ตัดสินใจยิงตั้งแต่จังหวะแรกครับ
จะเอาชัวร์ไปไหน จะล็อกเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายนะครับกลายเป็นว่ามีวิทยาเข้ามาซ้อนแล้วก็ ช่วยสกัดได้ ฝากมาที่ธีรพลอีกครั้งหนึ่งธีรพลถึงเส้นหลังตบเข้ากลางบิสเยฟยิงจังหวะแรกติดบล็อก อ่าแล้วครับจิตปัญญาจะสวน เอ็มบาแม่ ยังมีมาช่วยได้ในจังหวะสุดท้ายเลยครับ
ดูอีกครั้งครับจังหวะจังหวะ cut back กลับมาเนี่ยครับแล้วก็ยิงเลยครับ โอ้
กรวิทย์มองแล้วนะครับต้องเปิดแล้ว บอลตกพื้นแล้วก็เข้ามือของบุญญเกียรตินะครับ
โอ้โห แบบนี้ก็น่าจะจบแล้วเลยครับ มาริโอรอฟสกี้นี่ถอดแล้วครับ น่าจะรับยอมรับสภาพแล้วครับ
ด้วยโปรแกรมช่วงนี้ที่มันชุกจริงๆนะครับและจบเกมนะครับอุทัยธานีก็ต้องบอกว่าล้มยักษ์แล้วครับชนะเมืองทองยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากประตูชัยของริคาโดซานโตสนาทีสามสิบสามครับ